อิสติอาซะห์และบิสมิลลาห์สองประโยคก่อนเริ่มอ่านอัลกุรอานที่ไม่ควรถูกอ่านผ่าน ก่อนที่ลิ้นจะเริ่มอ่านอัลกุรอาน อัลลอฮ์ต้องการให้หัวใจปลอดภัยก่อน และนั่นคือเหตุผลที่อัลกุรอานสอนเราให้เริ่มด้วยการขอความคุ้มครอง ก่อนการขอความเมตตา อิสติอาซะห์คำสั่งตรงจากอัลกุรอาน อัลลอฮ์ตรัสไว้โดยตรงว่า فإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم อันนะห์98 ดังนั้นเมื่อเจ้าจะอ่านอัลกุรอาน ก็จงขอความคุ้มครองต่ออัลลอฮ์ให้พ้นจากชัยฏอนผู้ถูกขับไล่ นี่ไม่ใช่คำแนะนำแต่คือคำสั่ง เพราะอันตรายไม่ได้อยู่ที่อัลกุรอาน แต่อยู่ที่หัวใจของผู้กำลังจะอ่าน อาอูซุบิลลาห์ไม่ใช่แค่ขอ แต่คือการหนี ถ้อยคำที่เราพูดคืออาอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรรจีมคำว่าอาอูซุในภาษาอาหรับ หมายถึงการหนีไปหลบในที่ที่ไม่มีใครทำร้ายเราได้ มันคือการยอมรับอย่างตรงไปตรงมาว่า ฉันอ่อนแอ และฉันไม่สามารถต้านชัยฏอนได้หากไม่มีอัลลอฮ์อิสติอาซะห์จึงไม่ใช่พิธีกรรม แต่คือท่าทีของหัวใจ ชัยฏอนไม่หยุดคุณด้วยกำลัง แต่มันบิดเจตนา อัลลอฮ์ตรัสว่า إنه ليس له سلطان على الذين آمنوا وعلى ربهم يتوكلون อันนะห์99 แท้จริง มันไม่มีอำนาจใด ๆ เหนือบรรดาผู้ศรัทธา และผู้ที่มอบหมายความไว้วางใจต่อพระเจ้าของพวกเขา ชัยฏอนไม่อาจหยุดคุณจากการอ่าน แต่มันพยายามทำให้คุณอ่านโดยไม่เข้าใจ เข้าใจแต่ไม่ทำ หรือทำเพื่ออย่างอื่นนอกจากอัลลอฮ์ อิสติอาซะห์คือการตัดช่องทางเหล่านี้ตั้งแต่ต้น จากอิสติอาซะห์สู่บิสมิลลาห์เมื่อหัวใจขอความคุ้มครองแล้ว อัลกุรอานจึงเริ่มต้นด้วยประโยคที่เปี่ยมความเมตตาที่สุด บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม บรรดานักตัฟซีรอธิบายว่า นี่ไม่ใช่แค่คำเปิดบท แต่คือคำสาบานและคำรับรองจากอัลลอฮ์ราวกับว่าพระองค์กำลังตรัสว่า ทุกสิ่งที่ตามมาหลังจากนี้คือความจริงและเต็มไปด้วยความเมตตาของข้า ประโยคเดียวที่รวมศาสนาทั้งหมดแล้ว นักวิชาการบางท่านกล่าวว่า บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม ได้รวมหลักการศาสนาทั้งหมดแล้ว เพราะมันบอกเราว่า เรากำลังยืนต่อหน้าอัลลอฮ์และพระองค์ทรงเป็นอัลเราะห์มาน เมตตาอย่างกว้างขวาง และอัลเราะฮีม เมตตาอย่างใกล้ชิดเป็นการเฉพาะ อัลกุรอานจึงไม่เริ่มต้นด้วยความกลัว แต่เริ่มต้นด้วยความหวัง แม้แต่การเขียนบิสมิลลาห์ก็มีน้ำหนักในดุลแห่งอัลลอฮ์มีรายงานว่าท่านอาลีอิบนุอบีตอลิบรอฎิยัลลอฮุอันฮุเห็นชายคนหนึ่งเขียนคำว่าบิสมิลลาห์ท่านกล่าวเพียงว่าจงเขียนมันให้ดี เพราะมีคนก่อนหน้าเพียงตั้งใจเขียนบิสมิลลาห์อย่างประณีต เขาก็ได้รับการอภัยโทษ ไม่ใช่เพราะหมึก แต่เพราะความเคารพในพระนาม บิสมิลลาห์บวกอิสติอาซะห์เท่ากับการเริ่มต้นที่สมบูรณ์ อิสติอาซะห์คือการปัดสิ่งสกปรกออกจากหัวใจ บิสมิลลาห์คือการเชื้อเชิญความเมตตาเข้ามา เมื่อทั้งสองมาคู่กัน การอ่านอัลกุรอานจึงไม่ใช่แค่การออกเสียง แต่คือการยืนต่อหน้าพระเจ้า ด้วยหัวใจที่ถ่อมตนและปลอดภัย คลิปหน้าเราจะมาพูดถึงเรื่องบิสมิลลาห์แบบขยายความนะครับ อินชาอัลลอฮ์